งัวแม่ลูกสองโคมนี่ครับสี่โตนี่ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันครับต่อรองได้ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ แม่เนี่ยทั้งยาวทั้งหนาพี่น้องอ้วนแห้งนะครับ ลูกไว้สี่เดือน แม่สมได้สองเดือนแล้วครับ โคมนี่พ่อจ่อยฮ้องไว้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ อ่ามือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับมาอยู่ของงัวพ่อจ่อยครับมือนี้พ่อจ่อยสิแบ่งปันงัวทั้งหมดสามโคมครับพี่น้องนะครับสามโคมแม่ลูกลูกแม่ครับนี่พี่น้องนะครับอ้วนๆตันๆเลยนะครับกะเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้อีกสองโคมครับตัวนั้นราคาแพ็คคูครับพี่น้องเอาราคาดึกถือเลยกันนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องสามโคมมือนี้นะครับราคากะส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องอ่ะตัวนี้น่าสนใจครับแม่อ้วนๆเลยอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันครับลมอาจสีแห้งในเด้อพี่น้องนะครับ เอาราคาโคมสองโคมนี่เพิ่นจะเอาแพ็คคูครับเพราะว่าเป็นงัวคอกเดียวกันพี่น้อง แพ็คคูคือแพ็คสองโคมราคาถือๆนะครับพี่น้องอ่ะสองโคมนี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกผูทั้งสองครับพี่น้อง สองโคมนี่สี่โตนี่ครับ อ่าตัวนี้เพิ่นขึ้นนะครับ สองโคมนี่พ่อจ่อยเปิดถือๆครับพี่น้องเปิดไว้ สี่หมื่นห้าครับพี่น้อง สี่หมื่นห้านะครับงัวสี่โตนะครับถือโตละหมื่นเอ็ด ราคานี่ยังต่อรองได้ครับพี่น้องเอาสี่หมื่นห้า นะครับ ถ้าพี่น้องอยากแยกโคมละสองหมื่นสามพันครับ ตัวนี้ขึ้นครับแม่ตัวนี้ขึ้นขึ้นเมื่อช่วงสายนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดครับพี่น้อง เป็นงัวประมาณลูกสองลูกสามทั้งสองครับ อ่ะตัวแดงนี่นะครับ สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบต้นก็ร้อยบ้านร้อยสามแปดสามเก้าซ้ำกันนะครับ สองโคมนี่ นะครับผู้ใดเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ นะครับสี่หมื่นห้านะครับต่อรองได้ส่งฟรีกะเอาให้ร้อยห้าสิบกิโลไปเลยเด้อพี่น้องสองโคมนี่นะครับไก่กระโทมาโหลด นะครับตัวนี้ขึ้นเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละโคมน้ำกัน อ่ะตัวนี้ครับนี่หนังหนาอ่างลึกดีสีออกจำปาแต่ว่าลูกแดงหนาแห้งลูกเพิ่น ไปว่นเพราะว่าตัวนี้ขึ้นนะครับ อ่ะเบิ่งแต่ละโคมครับสี่หมื่นห้าครับพี่น้องสองโคม กิบหูดำจมูกดำมอฉีกบอแวงครับหนังหนาอ่างลึกดี สูงร้อยสามแปดสามเก้าครับ ลูกที่ประมาณลูกสองลูกสามยืนครับตัวนี้ลูกไว้สามเดือนนะครับแม่ก็ยังไม่ผสมนะครับพี่น้อง เกือบเอาไปกะอีกบ่โดนนะครับนี่การจ่ายลูกสุดยอดหนาตึบเลยพี่น้อง อ้วน นะครับอ่ะแม่เพิ่นครับเพศดำครับน้ำนมดีครับ นี่โคมนี่เบิ้งแต่ละโคมน้ำกันเบิ้งใส่กันเลยครับพี่น้อง สี่หมื่นห้านะครับนี่แม่เพิ่น อ่างลึกดีได้พี่น้องน้ำนมสีเต่าครับ เล็บก็เท่าปกติดี เบิ้งน้ำกันครับ อาหารหนาพี่ลูกอวยมากอวยมากอวยมาก ครับอ้วนดีสมบูรณ์ดี นี่ครับจับได้ใบได้ครับพี่น้องแม่ลูกดีนะครับใจลูกงาม จมูกสีดำบฉีกบแวงคลิปหูดำครับ หันหนาพี่ลูก หันหนามาพอเออ ตัวนี้ครับตัวนี้สูงร้อยสามเก้ากันเลย ประมาณตัวนี้ง้อลูกสามยืนนะครับเป็นบรามันลูกผสมขึ้นแล้วตัวนี้ ซื้อไปบื้นเศร้าพี่น้องสมเลยครับ สมเลยครับเพราะว่า อ่าสังเกตนี่ครับน้ำเมือกที่ใสออกแล้วก็เพศเพิ่นบวมแล้วก็มีงวดทึกอ่ะตัวไหนมาวนนะครับ เอาสี่หมื่นห้าครับสี่ตัวนี้ ถือตัวละหมื่นเอ็ดนะครับพี่น้องราคานี้ยังต่อรองหน่อยเด้อ อ่าคลิปหูดำจมูกดำครับแม่เพิ่นปลายเขาแต่งให้แล้วนะครับควันจับอยู่หมองครับน้ำนุ่มก็ดีนะครับกินโดนเติบไปละ นุ่มสีเต่าครับ เรียบกว่าเท่าปกติอ่ะไล่ลูกเพิ่นออกมานะครับ ลูกเพิ่นไว้ประมาณสามสี่เดือน นะครับ เบียงแม่มันมากก็ได้ สองโคมนี่ครับสี่หมื่นห้าพี่น้องยกได้แยกได้ครับการทกการถอนประกันให้ทั้งสองนะทั้งสี่โต สองโคมนะครับ เบิ้งลูกผูกอ่ะเดี๋ยวยางไป นี่ลูกเพิ่นนะครับ
โอ้โหหลาย
หูแห้ง
โอ้โหตีไปเลย
อู้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่ ขึ้นแล้ว ลูกเพิ่นก็จะมีหนาลายตามภาพนะครับพระเจ้าสมโตมา พระเจ้าสมโตมารอบหน้าพี่น้องสมหลอดเลยนะครับ อ่าเล็บกระเทาปกติครับลูกเพิ่น หูไหล หูแห้ง นะครับลูกไส้เพิ่น เป็นบรามันลูกผสมนะครับ ถ้าพี่น้องแยกกันควบมาเศร้าสาม สองหมื่นสามพี่น้อง นะครับราคานี่ต่อรองไหนครับนี่สี่ตัวนี้ เพิ่นอยากแพ็คคูครับมันง้อคอกเดียวกัน มาน้ำกันกับไปน้ำกัน นะครับตุยลูกเด็ดนะครับตุยลูกหนา นี่ลูกหนาตึบเลยพี่น้องแกนเจ้าเงา นี่ครับ นี่ใจลูกงามโคมนี่ยังกินนมนะครับนมก็ดีครับนมเพิ่น นี่ครับนม นี่ครับ ถ้าแยกอะสองหมื่นสาม สูงร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าตัวนี้ครับประมาณลูกสองลูกสามนี่แหละ ตัวนี้ยังผสมนะครับตัวนี้ขึ้นโคมนี่ขึ้น โคมนี่แม่ใหญ่ครับแม่โค้งใหญ่สีแดงงามน้ำนมดีพร้อมนะครับ ลูกประมาณสี่เดือนนี่นมเพิ่นกินโดนเติบไปได้พี่น้อง อย่ามาเล่นกับผม มาเล่นลูกมาเล่นมันหูมันหูไปดูไป ยากับแม่กัน หาแม่กัน ไปยืนถ่ายกล่องกันไป อ้าวนี่ครับเพิ่นอยากมาเล่นน้ำนี่หนาไล่ตามภาพเด้อยามันพี่น้องง้อผูนะครับเอาไปคุ้นเอา เอานี่ครับแม่เพิ่นเอาเป็นชุดแรกครับสี่หมื่นห้าครับพี่น้องโทรมาเด้อสองโคมนี่ ประกันค่าทุกค่าทอนให้ครับสิบห้าหมื่น นะครับส่งปีกับร้อยห้าสิบกิโลนะครับ นี่ลูกนี่ตัน เอามักถือใจโทรมาเลยครับชุดสางคอก มีเงินอ่า บ้านสี่หมื่นพี่น้อง <laughs> สี่หมื่นหน่อยๆอยากได้ง้อเขาคอกครับนี่สี่โตนี่ นะครับจังหน่อยขุนอ่าลูกเพิ่นดอกจังหน่อยกับขายลูกเพิ่นตัวละหมื่นกว่าบาทครับก็เหลือแม่เพิ่นตัวละหมื่น พี่น้องเอ๋ยนะครับเอา สุดสางคอกครับซื้อไปไปทงไว้ท่าได้การนะครับพี่น้องกินยาดีทั้งสองโคมนะครับพอจอยมีมาแบ่งปันราคาถูกครับนี่สูงร้อยสามสิบเก้ารวมทั้งสองโคม นะครับนี่กินนมดีทั้งสองน้ำนมดีนะครับ อ่าค่าทุกข์ค่าทอนประกันให้ ต่อไปก็สิเบิ้งแม่ลูกลูกตัวแม่ไปแก่เชือกเขาเลยครับยางให้มันยางออกเองหรอพ่อจ่อย โอ้ตีตันดีครับลูกมัน สองสามเดือนนะพี่น้องสองเดือนกว่า ลูกเถิก นะครับแดงงามดีหน้าดี มาใจลูกงามแต่ แต่ละพ่อจ่อยปอแก่เชือกเขาเลย ให้เพิ่นยางครับยางให้เพิ่น อ่ะตัวดีขึ้นเลยเด้อพี่น้องไปสมมันตัวแดงนี่ สี่มันหานะครับสี่ตัวนี่ ถึงตัวละหมื่นเอาพี่น้องเอ้ย เอาไปเลี้ยงนะครับไปย่างเลยลูก นะครับไปแล้วโอ้ยอ่างดีพร้อมนะตัวนี้ สุดยอด ตัวนี้โค้งใหญ่สีแดงงามตัวนี้ เลือกเอาพี่น้องเอ้ยโคมสองโคมนี่สี่มันหาแพ็คคูไปน้ำกันนะครับติดกัน นะครับต่อไปเบิ้งแม่ลูกลูกแม่ครับ ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นชุดที่สองครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ แม่เนี่ยทั้งยาวทั้งหนาพี่น้องอ้วนแห้งนะครับ ลูกไว้สี่เดือน แม่สมได้สองเดือนแล้วครับ โคมนี่พ่อจ่อยฮ้องไว้นะครับ สามหมื่นแปดครับพี่น้องสามหมื่นแปด ต่อรองได้ครับราคานี้ครับพี่น้องต่อรองได้เอา แม่นี่พี่น้องเอ๋ย หนังหนาอ่างลึกล่ำโตยาวครับสูงร้อยสามสิบสามบวกลบครับพี่น้องเป็นงัวพุมๆนะครับ ลูกไว้สี่เดือนนะครับ แม่สมได้สองเดือนเลยเด้อพี่น้องนะครับเอาไปรุ่นเอา สมได้สองเดือนแล้วครับคุณอ้วนตับ สามหมื่นแปด นะครับ แม่ดีแห้งพี่น้องลูกก็งาม นี่ครับลูกต่างข้อจนๆนะครับลูกเขาเจ้าหนาที่เฮ็ดเขามาครับพี่น้องเป็นตะลุนอยู่ ใส่คุ้มไหวครับสี่เดือน วันจับจุหมองนังทับ แม่เพิ่นพี่น้องนาปะ นุ่มสีเต่าครับเล็บกว่าเท่าปกติครับเป็นงัวลูกที่สองยืนนะครับ ถ้าเพิ่นท้องไปกะตัวที่สามในท้องครับ สองเดือนนะครับสองเดือนสมแล้วนะครับ เอาเอาไปดูเอา นี่พี่น้อง เป็นโคมที่สามชุดที่สองครับ สามหมื่นแปดครับแม่ลูกลูกแม่ แม่เพิ่นครับขีบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แวงครับปลายเขาแต่งให้น้อยนึงครับพี่น้อง เป็นงัวที่อ้วนๆนะครับอะไรใหญ่ๆพี่น้อง งัวแบบนี้ครับพี่น้องจอยยาก มันกินเก่ง โอ้ลมเย็นบ่อยๆดีครับ โอ้ตันครับพี่น้อง ตันมาพี่น้องอ้วนมา อาทุกกระท้อนประกันให้ครับสิบหามือทุกตัวนะครับส่งฟรีร้อยโลร้อยห้าสิบกิโลโทรมาโหลดครับพี่น้องเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ อ่ะประกันตำนี้ให้ครับพี่น้อง หนานะครับหนาแห้ง นี่ครับ แม่เป็นยาวดี เอาเล็บกระเท่ากับปกติดีครับ ดูไว้สี่เดือนครับแม่สมสองเดือน นะครับอ้วน เป็นตะทองดอกพี่น้องมันอ้วนแห้งเพิ่นลูกกินนมบ่จอยเลย
รักกับขวงอีเนาะ
หลังกะกว้างดีนะครับอ่ะป้องไว้ จะไปหางัวหน่อยครับงัวหน่อยสามสี่โตพี่น้องเลย นะครับฟังนี่โอ้ยหนัง สามแปดพี่น้องห้องนะครับต่อรองได้ นะครับผู้ใดมักงัวพุ่มๆหมดอ้วนหนาๆนะครับเอา อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับปอกงัวพ่อจ่อยมือนี้แบ่งปันสามโคมหรือพอได้พ่อมีเงินกับไปน้ำกันโหลดพี่น้องสามโคม นะครับไปน้ำกันโหลด นี่ผมมักงัวสไตล์อ้วนแบบนี้พี่น้อง นะครับลูกแดงดีครับน้าดีเครื่องบดนมกะสีเต่า อ่าเล็บกระเท่ายืนงามดีต้นนี้ เอานะครับ อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องเด้อทักมาเลยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับทางเขาอยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตทบ้านสหกรณ์ครับมาประมาณกิโลหนึ่งนะครับ เลยห้วยไผ่รีสอร์ทมาน้อยหนึ่งสองร้อยเมตรฮอดอ่าหน้าพ่อจ่อยเดี๋ยวไปเอาไปกินน้ำนะครับบัดนี้ นะครับเพิ่งเที่ยงอิ่มละเต็มปัก โอ้อ้วนแห้ง เลี่ยมแม่เพิ่นดีเลี่ยมโตเพิ่นดี ครับอ่ะ ย่างโซ่พี่น้องครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ